ท่านกำลังรับชมรีวิว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง มือถือจอสวยกล้องดีแบตอึดในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าบาท ส่วนรายละเอียดการรีวิวด้านในนั้นจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวิดีโอนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r l y Up Let's go ในปีที่ผ่านมานะครับ Samsung เนี่ยเขาก็ได้มี Samsung Galaxy A เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็ A ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก่อนหน้านี้ก็มี A ห้าสิบ กับ A เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นรุ่นที่ต่อยอดกันมาเกือบทุกปีเลยก็ว่าได้นะครับ และในปีนี้ครับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง เนี่ยก็ได้เผยโฉมให้เราได้รับชมนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปดูสเปคคร่าวๆคร่าวๆจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากดูสเปคจัดเต็มเนี่ยสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะจ๊ะ ในรุ่นนี้ครับก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ ความละเอียดเนี่ยก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับภายในหน้าจอเลือกใช้เป็น Super AMOLED เนาะในด้านของ ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core นะครับ เรื่องกล้องเองครับ รุ่นนี้ให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันครับ ตัวหลัก หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน เลนส์ Telephoto แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้านนะครับ ส่วนกล้องหน้าจะให้มาที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ รุ่นนี้หน่วยความจำที่ แรม แปด กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่วางจำหน่ายณปัจจุบันนะครับ เครื่องศูนย์เนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราขออนุญาตเปิดกล่องให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ ว่าภายในกล่องที่เขาแถมให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ก็ได้เลยนะครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ ก็จะมีเขียน Samsung A เจ็ดสิบสอง ไปนะครับ เปิดกล่องออกมาครับ เราก็เจอกับพระเอกเลยนะครับเราขออนุญาตวางพระเอกไว้ก่อนนะครับ พลิกดูใต้ฝากล่องครับ ก็จะมีกล่องกระดาษนะครับที่เขียนว่า Samsung อยู่หยิบออกมาครับ พลิกดูเนี่ยก็จะมีเข็มจิ้มซิมเลยนะครับ อันดับแรกพอเปิดออกมาดูด้านในครับ ก็จะเจอกับเคสนะครับ ซึ่งก็จะเป็นเคสยางนะครับ ไม่ได้เป็นเคสยางแบบใสนะครับ จะเป็นออกแนวขุ่นๆสีดำนะครับ ซึ่งก็สวยงามนะครับ เป็นเคสแบบอย่างดีเลยนุ่มนิ่มนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะฮะ ด้านในเนี่ยก็จะมีคู่มือการรับประกันต่างๆนะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องด้านบน มาดูในด้านในตัวเครื่องกันดีกว่านะครับ ด้านในกล่องนะครับ ก็จะมีอันดับแรกเลยนะครับ สายชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Type C to Type C นั่นเองนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Fast Charge นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ เก้า โวลต์นะครับ สองจุดเจ็ดเจ็ด แอมป์ ซึ่งก็ถือว่าเร็วใช้ได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูพระเอกอย่างตัวเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ โดยสีที่ผมได้เนี่ยก็จะเป็นสีดำนั่นเองนะครับ จริงๆตัวนี้เนี่ยมีหลายสีให้เลือกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีขาวครับ สีม่วงนะครับ หรือว่าจะเป็นสีน้ำเงินเนี่ยบอกได้เลยว่าหลากหลายแน่นอนนะฮะ แต่ว่าสีที่เราได้ครับก็อย่างที่บอกไปเป็นสีดำนะครับ พอแกะออกมาเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับที่สัมผัสได้นั่นก็คือ texture นะครับ แล้วก็การสัมผัสเนี่ยรู้สึกว่าตัวนี้นะครับการจับถือเนี่ยดี มากๆเลยนะครับเพราะว่าโค้งของตัวเครื่องเนี่ยมันรับกับมือได้อย่างดีเลยถึงแม้ว่าหน้าจอมันจะใหญ่นะครับแต่ว่าถือเนี่ยไม่ได้ลำบากเลยนะครับส่วนการดีไซน์ฝาหลังครับอมองเผินๆเนี่ยแอบคล้ายกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra อยู่เหมือนกันนะครับจากที่ผมใช้ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra มานะครับรู้สึกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเอาตรงนะสวยกว่านะครับเนื่องจากว่ากล้องหลังของเขานะครับมันไม่ได้มีฐานที่ขนาดใหญ่เท่ากับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ดังนั้นผมมองว่าความสมมาตรเนี่ยมันมีมากกว่าแล้วก็ดูสวยกว่านั่นเองนะครับแต่ว่าก็ติอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็คือสีฝาหลังของเขาครับมันค่อนข้างที่จะเป็นลายนิ้วมือได้ง่ายไปหน่อยเท่านั้นเองส่วนการดีไซน์หน้าจอครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Infinity O Display นั่นเองนะครับพลิกดูรอบตัวเครื่องครับด้านล่างเนี่ยก็จะมีแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ครับมีรูไมค์มี ยู เอส บี Type C นะครับเป็นพอร์ตการเชื่อมต่อของเขาเนาะแล้วก็มีลำโพงนะครับด้านขวามือเนี่ยก็จะมีปุ่ม power นะครับปุ่มเปิดปิดแล้วก็มีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงพลิกดูอีกด้านหนึ่งครับฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะไม่มีอะไรนะครับเรียบๆส่วนฝั่งด้านบนเนี่ยก็จะมีรูไมค์อีกหนึ่งรูนะครับแล้วก็จะมีถาดใส่ซิมนั่นเองนะครับการดีไซน์ภายนอกเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับส่วนการจับถือก็อย่างที่บอกไปครับโค้งมันรับมือได้ดีนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเครื่องเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยนะครับสองร้อยสามกรัมเนี่ยไม่ได้หนักจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เบามากนะครับกลางๆนะครับพกพาสะดวกนะครับกำลังดีเลยเนาะดูการดีไซน์ภายนอกกันแล้วครับเดี๋ยวเราไปดูในด้านของการทำงานภายในกันบ้างดีกว่านะครับเริ่มต้นที่การปลดล็อกหน้าจอครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อกหน้าจอแบบการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแล้วก็ระบบจดจำใบหน้าซึ่งจริงๆนะครับความแม่นยำของการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับมันไม่ได้เร็วแบบว่าแตะปุ๊บติดปั๊บแบบนั้นนะครับมันจะต้องใช้แรงกดนิดนึงนะครับเพื่อให้หน้าจอเขาเนี่ยมีการสแกนลายนิ้วมือที่ลึกขึ้นนั่นเองนะครับใครที่ชอบความปลอดภัยบอกได้เลยว่าหายห่วงนะครับการสแกนหน้าเองเนี่ยก็จับหน้าได้อย่างแม่นยำแล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับส่วนในด้านของโซเชียลมีเดียครับผมบอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยโอ้โหสบายมากครับเหมาะสำหรับสายโซเชียลโดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากว่าตัวนี้ครับสามารถทำโซเชียลนะครับต่างๆนะครับแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเป็นหน้า pop-up นะครับเล็กๆได้นะครับแล้วก็สามารถปิดไว้ได้ด้วยซึ่งสะดวกต่อคนที่ชอบสวิชแอปกลับไปกลับมานะครับหรือว่าจะเปิดสองหน้าจอตัวนี้ก็ทำได้นะครับหรือแอปไหนเนี่ยที่ไม่รองรับการเปิดหน้าจออย่าง Facebook กับ Instagram นะครับตัวนี้ก็สามารถเปิดหน้าจออันนึงนะครับเป็นแบบ pop-up อีกหน้าจอนึงเป็นหน้าจอใหญ่นะครับสามารถเล่นควบคู่กันไปได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าสายโซเชียลเนี่ยน่าจะชอบใจนะครับลื่นๆสบายๆเลยนะครับในด้านของ feeling การ touch โอ้โหอันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะหน้าจอ Super AMOLED ขนาดนั้นนะครับชิลๆเลยแถมตัวนี้นะครับค่า refresh rate หน้าจอเนี่ยเก้าสิบเฮิร์ตซ์อีกด้วยนะซึ่งผมเนี่ยก็เปิดประสิทธิภาพนะครับสูงสุดเลยนะครับเก้าสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยเปิดสุดตลอดนะครับเล่นได้ลื่นๆนะครับสบายตามากๆเลยนะครับส่วนเรื่องถัดมาครับกับมัลติมีเดียกับเสียงนะครับบอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้ได้นะครับ ในด้านของเสียงเองเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับเนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอด้วยนะครับในด้านของภาพเนี่ยก็ไม่อยากจะบรรยายนะครับ Super AMOLED แล้วก็ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับดูหนังดูซีรีส์นะครับดู เอ็ม วี ชิวๆนะครับส่วนการถ่ายสตอรง story นะครับ ไอ จี เนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับฟิลตรงฟิลเตอร์ใช้ได้ปกตินะครับการรับเสียงเนี่ยโอ้โหบอกได้เลยว่าชิวๆนะฮะดังนั้นในด้านของมัลติมีเดียโซเชียลมีเดียเสียงแล้วก็การ touch เนี่ยผมปล่อยผ่านเลยนะครับเพราะตัวนี้เนี่ยโอ้โหจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับส่วนในด้านของการใช้งานเล่นเกมครับอย่างตัวนี้เนี่ยใช้ ซี พี ยู เป็น Snap เจ็ดสองศูนย์ จี นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็เป็นสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตรอยู่นะครับ จี พี ยู เป็น Adreno หกหนึ่งแปด จากที่ผมไปใช้งานมาแล้วก็ทดลองเล่นเกมดูนะครับซึ่งเกมที่ผมเล่นเนี่ยก็จะมีหลากหลายแนวเลยนะครับเริ่มต้นที่เกมสามัญประจำบ้านครับอย่าง อาร์ โอ วี เนี่ยตัวนี้เนี่ยผมก็เล่นไปด้วยนะครับแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยอยากจะรู้ว่าเจ้าตัว Snap เจ็ดสองศูนย์ จี ตัวนี้เนี่ยแรงขนาดไหนซึ่งผมก็เปิด frame rate สูงสุดเลยนะครับเพราะว่าเจ้าตัว เอ เจ็ดสอง ตัวนี้ อาร์ โอ วี เปิด frame rate สูงได้นะครับ frame rate เนี่ยจะอยู่ที่ราวๆประมาณ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ประมาณนี้นะครับไม่ได้ขึ้นสูงมากแล้วก็ไม่ได้ drop ลงต่ำมากเอาจริงนะเปิดแค่ สามสิบ frame rate มันก็เล่นได้ลื่นแล้วแหละแต่ว่าผมอยากจะลองประสิทธิภาพมันดูเฉยๆแล้วก็ในช่วงที่อัดหน้าจอนะครับ frame rate จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ประมาณนี้ส่วนช่วงที่ไม่ได้อัดหน้าจอนะครับ frame rate จะอยู่ที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ประมาณนี้เลยนะครับคือมันไม่ได้ดันสูงจนเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ได้ drop แบบต่ำมากๆนะครับมันก็ถือว่าใช้ได้ใน rate ราคาของมันนะครับแต่ผมมองว่าจริงๆนะ สามสิบ เฟรมก็พอนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี เกมถัดมาครับกับ พับ จี Mobile ครับตัวนี้สามารถเปิดความละเอียดได้ที่ เอช ดี นะครับ Ultra เอช ดี ไม่ได้เนาะแล้วก็ปรับสุดนะครับถามว่ากระตุกไหมก็ไม่นะครับเล่นได้ลื่นๆสบายๆนะครับ พับ จี ยิงได้นะครับเขาเนี่ยยิงผมได้นะครับโดย พับ จี เองเนี่ยผมก็เล่นไปด้วยนะครับแล้วก็อัดหน้าจอไปด้วยก็ไม่มีปัญหานะผมถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับประสิทธิภาพของ Snap เจ็ดสองศูนย์ จี ตัวนี้ถือว่าแรงด้วยซ้ำนะครับส่วนอีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมไปลองมาเห็นหลายๆคน request มานะก็คือเกม เปส สองพันยี่สิบเอ็ด ครับเกม เปส เนี่ยตอนเริ่มเกมนะครับจะมีอาการกระตุกนิดนึงนะครับหน่วงๆหน่อยๆนะครับแต่พอเริ่มเล่นไปสักพักเนี่ย map สอง map เนี่ยมันก็จะดูลื่นขึ้นเองนะครับก็ถือว่าเล่นได้นะแต่ผมมองว่ามันยังหน่วงๆนิดๆนึงนะครับสำหรับใครที่เล่นมือถือแรงๆมานะครับมือถือแบบเรือธงมาเนี่ยอาจจะขัดใจนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยยังไม่เคยลอง rate มือถือราคานี้หรือว่าใช้ rate มือถือราคาประมาณนี้เนี่ยผมมองว่าน่าจะโอเคนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับส่วนอีกเกมนึงครับที่ผมไปลองมาเนี่ยถือว่าเกมปราบเซียนเช่นเดียวกันนะครับนั่นก็คือเกม Cookie Run Kingdom นะครับจากที่ผมไป test มาเนี่ยมือถือหลายๆรุ่นนะครับซอฟต์แวร์หรือว่าเฟิร์มแวร์ของเขาเนี่ยอาจจะไม่รองรับกับ Cookie Run Kingdom ที่เปิดภาพกราฟิกสูงสุดนะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่อย่างนั้นครับคือผมเนี่ยลองลงดันทั้งหมดสอง dungeon ด้วยกันนะครับสำหรับ Cookie Run Kingdom ดันแรกเนี่ยมันจะมีอาการภาพกระตุกช่วงแรกนะครับในช่วงที่มันใช้เอฟเฟกต์เยอะๆนะครับส่วนช่วงห หลังๆนะครับบอกได้เลยว่าลื่น แล้วก็ส่วนด่านที่สองเนี่ยบอกได้เลยว่าอาการกระตุกไม่มีเลยนะครับถือว่าทำงานได้ดีมาก เพราะว่าเกมนี้เนี่ยลองไปเล่นกับมือถือเรือธงหลายๆรุ่นเนี่ยบางรุ่นนะครับกระตุกนะครับไม่มีคำว่าลื่นเลยนะฮะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเปิดภาพกราฟิกสูงแล้วเปิดเล่นได้ลื่นขนาดนี้เนี่ยก็ถือว่าโอ้โหถือว่าโอเคเลยนะครับในด้านของการเล่นเกมนะครับสำหรับใครที่ชอบมือถือจอใหญ่ๆ touch ดีๆแล้วก็เล่นเกมแรงๆผมแนะนำตัวนี้นะเออเอาจริงมันเล่นเกมได้ดีมากนะครับโซเชียลก็ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับส่วนอุณหภูมิตัวเครื่องนะจากที่ผมลองเล่นมาแบบไม่ใส่เคสนะครับแล้วก็เล่นในห้องแอร์เนี่ย ความร้อนมันไม่ค่อยขึ้นนะเอาตรงผมไม่ได้อวยนะหลายๆคนอาจจะมองว่าผมอวยนะครับพอฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยคือมันไม่ได้ร้อนอ่ะมันไม่อุ่นด้วยนะครับคือคือมันเย็นปกติใช้งานได้เรื่อยๆเลยนะครับด้วยความเป็น Snap เนี่ยจริงๆมันควรจะร้อนใช่ไหมครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจัดการความร้อนได้ดีมากนะครับอันนี้ผมขอชมนะมาดูกันอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าครับที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะให้ความสำคัญพอๆกันนะครับนั่นก็คือในด้านของเรื่องกล้องขึ้นชื่อว่า Samsung ครับเรื่องกล้องเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะต้องคาดหวังอย่างแน่นอนนะครับสเปคเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับมีกล้องสี่ตัวนะครับตัวหลักหกสิบสี่ล้าน Ultra Wide สิบสองล้าน Tele แปดล้าน Macro ห้าล้านแล้วก็ส่วนกล้องหน้าจะให้มาที่สามสิบสองล้านนะครับแต่ผมเนี่ยจะขอรีวิวเป็นแบบการใช้งานจริงๆนะครับไม่ได้รีวิวตามสเปคเนาะซึ่งการใช้งานจริงๆของคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับเอาจริงๆนะมันก็ถ่ายอยู่ไม่กี่โหมดหรอกแต่ตัวนี้นะครับโหมดแล้วก็ฟังก์ชันของเขาเนี่ยฟีเจอร์จัดเต็มมากเลยนะครับเริ่มต้นที่รูปถ่ายปกติเนี่ยก็สามารถถ่ายเป็นเลนส์เอาเปลี่ยนเป็นเลนส์ ultra wide เออถ่ายเป็นเลนส์ ultra wide อะไรล่ะเปลี่ยนเป็นเลนส์ ultra wide ได้นะครับแล้วก็สามารถซูมนะครับโดยไม่เสียความละเอียดที่สามเท่านะครับแล้วก็สามารถซูมแบบดิจิตอลได้ถึงสามสิบเท่านั่นเองนะครับไปทางซ้ายครับตัวนี้ถ่าย single take ได้ด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายโหมด fun นะครับถามว่าโหมด fun คือโหมดอะไรจะเป็นโหมดที่เราถ่ายไว้ลง TikTok นะครับมันก็จะมีอ่าบล็อกโคลงบล็อกโคลี่ถ่ายหน้าเป็นบล็อกโคลี่เป็นอีโมจิอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีโหมดอื่นๆนะครับมีเออาร์โนโดโหมด Pro Panorama อาหารกลางคืน macro portrait นะครับโหมด Pro Slow Motion Super Slow Motion Hyperlapse นะครับก็มีมาให้ครบเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกล้องหลังเนี่ยเอาจริงๆนะผมก็ไปใช้งานมาไม่หมดหรอกนะครับผมก็ใช้งานเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะถ่ายรูปได้นั่นเองนะครับซึ่งผมก็ไปลองมาแต่ละระยะนะครับเริ่มต้นจากการถ่ายปกตินะครับนั่นก็คือการถ่ายโหมดรูปถ่ายปกติเลยซึ่งก็โอ้โหสวยงามตามสไตล์ซัมซุงครับมีความอมชมพูน่าจะมีความ beauty ให้เล็กน้อยย้ำว่าเล็กน้อยนะครับมันไม่ได้มีความแบบ bright จนเกินไปนะสำหรับกล้องหลังนะฮะมันจะมีความ beauty เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับส่วนมุม ultra wide ก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะครับกว้างกว่าเลนส์ปกติอยู่ประมาณนึงเลยนะครับส่วนการซูมแบบไม่เสียความละเอียดที่สามเท่านะครับผมมองว่าจริงๆเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับเลนส์ซูมนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายจริงๆเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับมีการเก็บรายละเอียดต่างๆนะครับบนผิวหน้าของเราก็อย่างที่บอกไปมันจะมีการเกลี่ยใบหน้าให้เล็กๆน้อยๆรอยสิวเนี่ยก็จะดูจางลงนิดนึงนั่นเองนะครับส่วนเลนส์ที่ซูมเข้าไปถึงสามสิบเท่าเนี่ยอันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะคือมันก็ไกล ในระยะของมันนะครับอีกนิดนึงจะเท่ากับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด แล้วคือมันก็ซูมได้ไกลพอตัวของมันนะครับแต่ก็ไม่ได้เวอร์วังอลังการเหมือนกับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับที่ซูมได้ถึง หนึ่งร้อย เท่าแต่จริงๆสามสิบ เท่านะครับก็สามารถดูคอนเสิร์ตได้แล้วนะใครที่เป็นสายคอนเสิร์ตที่อยู่ไกลๆบัตรดอยอะไรเงี้ยใช้มือถือรุ่นนี้ถ่ายซูมดูได้นะครับเห็นเหมือนกันนะฮะส่วนอีกโหมดหนึ่งที่ผมไปถ่ายมานะก็คือโหมด Portrait นั่นเองนะครับตัวนี้เนี่ยไม่มีเลนส์ depth มาให้นะครับดังนั้นมันจะเป็นการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในด้านของการถ่ายภาพ Portrait นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยผมว่าถือว่าใช้ได้นะคือถ้าเทียบกับมือถือที่มีเลนส์ depth เนี่ยตัวนี้ถือว่าใช้ได้ในระดับเดียวกันนะครับแต่ว่า rate ราคานี้เนี่ยผมมองว่าเลนส์ macro เนี่ยอาจจะไม่สำคัญเท่ากับเลนส์ depth sensor นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนใช้งานนะครับส่วนโหมด macro เนี่ยผมก็ไปถ่ายใบมงใบไม้มาขำๆนะครับมันก็สามารถถ่ายในระยะ สามถึงห้า เซนติเมตรนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่หรอกนะฮะส่วนโหมดกลางคืนนะครับถามว่าตัวนี้เนี่ยเกลี่ยสีเป็นยังไงบ้างคือสีไฟหลอดไฟนะครับมันจะมีความฟุ้งอยู่นิดๆหน่อยๆนะครับบางที่เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีหลอดไฟเยอะๆรายละเอียดเยอะๆเนี่ยอาจจะเก็บได้ไม่หมดนะครับความฟุ้งเนี่ยมันก็อาจจะมีบ้างนะครับแต่ผมมองว่าทำได้ขนาดนี้เนี่ยก็โอเคแล้วนะคือมันก็จะมีความแบบเก็บรายละเอียดใบหน้าต่างๆให้เรานะครับความฟุ้งของไฟเนี่ยเอาจริงมันอยู่ที่คนชอบบางคนอาจจะชอบไฟแบบฟุ้งๆบางคนอาจจะชอบไฟแบบสีนวลๆนะครับก็แล้วแต่คนนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าก็ไม่ได้แย่นะครับส่วนอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ถือว่าเป็นไฮไลท์แล้วก็ผมเนี่ยค่อนข้างที่จะชอบมากนะครับที่แถมมานั่นก็คือ Single Take ครับแต่ว่าประสิทธิภาพของ Single Take ตัวนี้นะครับอันนี้ผมก็ขอตินิดนึงนะ Single Take ที่ผมเคยใช้ปกตินะครับถ่ายรูปออกมานะครับถ่ายวิดีโอสิออกมาเนี่ยมันจะมีการแบบ crop นะครับรูปทั้งหมดเนี่ยขั้นต่ำนะครับประมาณ ห้าหก รูปนะครับแล้วก็มีวิดีโอเสริมๆนะครับรวมๆแล้วเนี่ย Single Take หนึ่งจะได้ประมาณ สิบ กว่ารูปนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ่ายออกมาแล้วได้ประมาณ หกเจ็ด รูปนะครับอันนี้อาจจะดูน้อยไปหน่อยบางแอคเนี่ย เอ ไอ ของเขาไม่ได้ฉลาดเท่ากับพวกเรือธงขนาดนั้นนะครับมันก็อาจจะทำได้เท่าที่มันจะทำได้นะครับซึ่งถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์ครับเวลาเราไม่รู้ว่าจะถ่ายยังไงดีไม่รู้จะ act ยังไงกด Single Take จบเลยนะครับแล้วก็ในด้านของประสิทธิภาพครับถ้าเกิดว่าเทียบกับพวกแบบ top top เรือธงที่มี Single Take ด้วยกันผมบอกได้เลยว่าอย่าคาดหวังขนาดนั้นนะครับมีมาให้เนี่ยก็ถือว่าดีขนาดไหนแล้วนะครับมาดูในด้านของกล้องหน้ากันบ้างครับในด้านของกล้องหน้าเนี่ยก็จะคล้ายๆกับกล้องหลังเลยมีการเก็บรายละเอียดต่างๆครับก็มีโหมด fun นะครับมีโหมดรูปถ่ายซึ่งสามารถขยายนะครับออกเป็นเลนส์กว้างขึ้นมาได้นิดนึงนะครับซึ่งก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับส่วนโหมดอื่นๆเนี่ยก็จะมีโหมดกลางคืนอาหารนะครับเหมือนกับกล้องหลังเลยนะฮะเริ่มต้นที่การถ่ายภาพแบบปกตินะครับซึ่งก็ตามสไตล์ซัมซุงเลยนะครับเกลี่ยเกลี่ยหน้านะครับดูเนียนๆนะครับแล้วก็เอาจริงนะผมชอบกล้องหน้าของทางซัมซุงมากเลยถ่ายแล้วมันรู้สึก <laughs> รู้สึกหล่อเออมันดูอมชมพูมีน้ำมีนวลนะครับแล้วก็ไม่ดูเศร้าหมองจนเกินไปนะฮะเวลาเราถ่ายเซลฟี่นะครับแล้วก็มีเพื่อนอยู่เยอะๆเนี่ยกล้องมันจะซูมออกให้เองนะครับซึ่งผมก็ถือว่าเป็นข้อดีของเขานะครับกล้องหน้าเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับโหมด fun โหมดเฟิร์นอะไรของเขาก็ถ่ายได้ดีนะครับส่วนโหมด Portrait เนี่ยผมมองว่ายังเฉยๆอยู่นะครับยังไม่ได้ว้าวอะไรมากนะฮะแล้วก็ตัวนี้ครับ Single Take มีกล้องหน้าแล้วก็มีกล้องหลังมาให้แน่นอนนะครับแต่ว่าก็อย่างที่บอกไปนะครับถ้าเกิดว่าเทียบรุ่นกับรุ่นใหญ่เนี่ยโอ้โหอาจจะไม่สู้นะครับแต่ มีมาให้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับ แล้วก็ใครเนี่ยคิดว่าจะ act ไม่ออกนะครับ ถ่าย single take จบเลยนะครับ หรือว่าเวลาเราไปเล่นสวนสนุกไม่รู้จะถ่ายช็อตไหนจะถ่ายทันหรือเปล่ากด single take จบเลยนะครับ มันก็ไม่ได้มีเฉพาะข้อเสียนะครับ ข้อดีของเขาก็มีเช่นเดียวกันนะครับ เวลาใช้มือถือที่ตัว top ๆนะครับ ถ่าย single take เนี่ยเครื่องจะร้อนมาก แต่ว่าตัวนี้ครับถ่าย single take จะแค่อุ่นๆนะครับ ไม่ได้ถึงกับขั้นร้อนนะครับ พอรับได้นะฮะ ส่วนในด้านของการถ่ายวิดีโอครับ ตัวนี้เนี่ยกล้องหลังสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมนะครับ ส่วนกล้องหน้าก็ โฟร์ เค สามสิบ เฟรมเหมือนกันนะครับ การถ่ายวิดีโอกล้องหลังของเขานะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ระหว่างที่ถ่ายอยู่ก็สามารถซูมได้นะครับ ซูมได้สามเท่า แล้วก็สามารถซูมแบบ ultra wide ได้ด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ หลังๆมาเนี่ยซัมซุงเริ่มจะทำแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนการถ่ายวิดีโอที่ความละเอียดนะครับสูงสุดเนี่ยก็จะมีความสั่นนิดเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้กล้องหลังครับมี Super Steady มาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ่าย Super Steady เนี่ยความละเอียดนะครับจะได้แค่ Full เอช ดี นะครับ หกสิบ เฟรมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับ Super Steady นะฮะถือว่าใช้ได้เลยนะครับ มีการใส่รายละเอียดต่างๆนะครับเข้ามาในกล้องให้มีลูกเล่นมากขึ้น โฟกัสก็จับได้เร็วขึ้นนะครับ ส่วนตัวผมชอบนะ ส่วนกล้องหน้าครับการถ่ายวิดีโอของเขาเนี่ยมีแค่ สอง ฟีเจอร์นะครับที่ไม่สามารถทำเหมือนกล้องหลังได้นั่นก็คือถ่ายไปด้วยซูมไปด้วยแน่นอนครับ มันมีแค่เลนส์เดียวนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการมี Super Steady ครับ เอาจริงนะผมก็ถือว่าตัด สอง ข้อนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กล้องหน้ากล้องหลังเนี่ยวิดีโอเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับสำหรับ Samsung การเก็บเสียงของเขาก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัดเสียงรบกวนได้ดีเลยแหละ มาดูด้านของการรองรับต่างๆนะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ เจ็ดสิบสอง ตัวนี้รองรับ ห้าจี อันนี้ไม่ใช่นะครับ เอ เจ็ดสิบสอง ตัวนี้ไม่รองรับเครือข่าย ห้าจี นะครับ ยังรองรับเป็น สี่จี หรือว่า แอล ที อี ตามปกติอยู่นะครับ ซึ่งการรองรับของเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะส่งผลกระทบนะครับ เพราะว่าคิดว่าเฮ้ย เอ เจ็ดสิบสอง มันควรที่จะรองรับ ห้าจี ได้แล้วนะครับ ทั้งๆที่ เอ ห้าสิบสอง หรือว่ารุ่นน้องของเขาเนี่ยรองรับ ห้าจี แต่ เอ เจ็ดสิบสอง ไม่รองรับ อันนี้ก็มองไว้เป็นข้อพิจารณาก็ได้นะครับ ส่วนการรองรับอื่นๆครับ Wi-Fi เนี่ยก็จะเป็น Wi-Fi เวอร์ชันห้า ครับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ยู เอส บี แน่นอนครับ เป็น Type C นะครับ แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์อย่างที่บอกไปนะครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์ เอาจริงๆนะครับ ผมไม่ค่อยจะได้ชาร์จเลยนะ แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ของเขาเนี่ยโคตรอึดเลยนะ ถึงแม้ว่าผมจะเปิดค่า refresh rate สูงสุดก็ตามนะครับ ห้าพัน มิลลิแอมป์ของเขาอึดมากนะครับ อันนี้ยอมรับเลยนะครับ แล้วก็ชาร์จเร็วของเขานะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ ถามว่ามันเร็วแบบปรึ๊บปราดอะไรไหม จากที่ผมเคยใช้ fast charge มาหลายๆตัวนะครับ ผมก็มองว่าก็ดีกว่าไม่แถมมาให้นะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับใน rate ราคานี้เนาะ และอีกฟีเจอร์หนึ่งครับก็คือตัวนี้รองรับมาตรฐานการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด นะครับ สามารถจมน้ำลึกได้ที่ หนึ่ง เมตร เป็นเวลา สามสิบ นาทีนะครับ แต่ไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำนะครับ สรุปโดยรวมนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง ตัวนี้หลายๆ คนอาจจะมองไว้เป็นข้อครหานะครับเมื่อเปรียบเทียบกับรุ่นน้องของเขาอย่างเจ้าตัว เอ ห้าสิบสอง ห้าจี เพราะว่าตัวนั้นเนี่ยจะแตกต่างจากตัวนี้เพียงแค่ ซี พี ยู เล็กๆ น้อยๆนะครับขนาดหน้าจอ ขนาดแบตนะครับ ส่วนอย่างอื่นๆเนี่ยคล้ายกันหมดเลยนะครับ ซึ่งเอาจริงๆผมก็มองอย่างนั้นนะครับ เอ เจ็ดสิบสอง เนี่ยน่าจะเหมาะสำหรับคนที่อยากจะได้หน้าจอใหญ่ขึ้นนิดนึง แบตเตอรี่อึดขึ้นนิดนึง แล้วก็คนที่ใช้งาน สี่จี อยู่นะครับ ซึ่งราคานี้ครับสามารถซื้อเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ได้เลยนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบส่วนบุคคลนะครับ บางคนชอบมือถือหน้าจอใหญ่อาจจะชอบตัวนี้มากกว่านะครับ ใครชอบการใช้งาน ห้าจี อาจจะชอบเจ้าตัว เอ ห้าสิบสอง ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณผู้ชมเลยนะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า เอ ห้าสิบสอง ห้าจี ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่านั่นเองนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของการรีวิว Samsung Galaxy A เจ็ดสิบสอง คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆได้ที่ YouTube นะครับ Facebook Instagram Twitter นะครับหรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ คลิปวิดีโอหน้าจะเป็นการรีวิวมือถือรุ่นไหนรอติดตามชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream m o l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ละกาย